วันนี้ก็ นอกการเลี้ยงพระแล้ว ยังมีผู้มาถวายสังฆทาน ส่วนหนึ่งก็ เป็นคาถาบูชาหลวงพ่อดำ ซึ่งเรามีอยู่สองที่ ที่หนึ่งคือที่ตะวันตก ต้นโพธิ์ใกล้ๆกันนะ กุฏิเหนือที่ ทำงานในขาเก่า ใกล้ห้องสมุด องค์เก่า องค์ใหม่นี้ก็ทำอยู่ที่ เป็นวิหาร ที่พระร่างเป็น พระบาท มีพระองค์ดำ พระองค์ดำนี้ก็เป็นพระที่เรียกว่า เก่าแก่ของอินเดีย ที่ทำมานี่คือทำจำลองมา องค์จริงนั้น เขาอยู่ที่นาทา ที่โลกทวีป นาทานี้เป็นมหาลัยเก่า พวกอิสลาม ยกทหารเข้ามา ปรากฏว่า เป็นพระในมีพระสงฆ์ ไปถ่ายอยู่เป็นดำเนิน เรียกว่า เรื่องของ ศาสนานั้นดีหมดแล้ว แต่คนของแต่ละศาสนานั้น มัน ไม่ได้คำนึงถึง เรื่องของพระของเจ้าอะไร มันก็มีการ บุกเข้าไปทำลาย พระนางทา ฆ่าพระสัญญาเลย แล้วเผา พระรูปน้อยใหญ่ มันทำลายได้ทำลายไป แต่ไม่ว่าองค์ดำนี่ ชาวบ้านเขาเอาหนี หลบไป ที่เขต ห่างไกลหน่อยนึง เรียกว่าพวก หาเวลาไม่เจอ ก็เลยอยู่ยังยืนมา เป็นพันปีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ แม้ว่าคนอินเดียเขาจะเปลี่ยนเป็น นับถือ ฮินดูก็ตาม แต่เขายัง เห็นว่า พุทธเจ้า ที่ทำให้พุทธโลกนั้น บางทีมีความศักดิ์สิทธิ์ ชอบคนเหมือนกัน อย่าง องค์ดำนี้ เขาตั้งไว้ เป็นวิหารเก่าๆอยู่ปลายน้ำ ของพวกแขกฮินดู แต่เขาไป กราบไหว้ อ้อนวอน บวงสรวงแล้ว สามารถที่จะ ช่วยหาย โรคหายภัย เรียกว่า เมื่อ พวกแขกเขาเห็นว่า หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นี้ ที่ฐานได้แล้ว เขาบูชาเขาไว้ ท่านที่เป็นพุทธรูป ซึ่งคนฮินดูทั่วไปก็ไม่เคยนับถือพระองค์มากกว่า เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นี้ มันก็ช่วยให้ ผู้เห็นผู้คนเห็น ไปกราบไปไหว้แล้วที่ฐาน ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน เรื่องช่วยให้รักษาโรคภัย ดีขึ้น ที่เมืองไทยเราก็อยู่ที่ หลวงพ่อโสธร เป็นหลวงพ่อที่เก่าแก่ เราก็ตำนานว่าลอยน้ำ มาขึ้นที่เขต แม่น้ำบางกงเห็นเก่า ไม่ผู้คนในกราบไหว้อธิษฐาน เรียกขอให้หายโรคหายภัย จนเดี๋ยวนี้ องค์เก่าเขายังบูชาอยู่ อยู่ในโบสถ์ใหม่ เรียกว่าคนสามารถไปกราบไหว้ได้ เรื่องของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี่ก็แปลกเหมือนกัน ถ้าไม่มีใครได้ผลเลยแล้ว ก็คงไม่มีใครไปบูชา แต่นี่พระโสธรนี่ เป็นพุทธรูปเมืองไทย ที่เรียกว่า มีคนไปทำบุญร่ำรวยมาก จนเลี้ยงพระได้ โดยที่เรียกว่า อาศัยบูชาพ่อโสธร แม้แต่ รายได้ที่สร้างโบสถ์ใหญ่ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เขามาทำบุญ ให้พ่อโสธร เขาบอกว่า เรื่องของเมืองไทยนั้น ไม่รู้หลายองค์ แต่ที่สำคัญมากนั้นคือว่า โสธรองค์หนึ่ง นอกนั้นก็พุทธญาติมีโรค หลวงพ่อ เรียกว่า เขาตะเขาบ้างรี เขาวันแหลมบ้าง แล้วก็หลวงพ่อ ที่ทางด้านบางพลี เขาดวงพลี ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันว่า เรื่องของวัตถุก็เป็น วัตถุธรรมดา แต่สายการที่ มีการ เสกปลุกเสกกันมาโรงงานแล้ว จึงมีความขลังแปลกๆของกัน นี่ก็มีผู้มา ถวายเป็น ป้าย เกี่ยวกับคาถาวิชาพระองค์ดำ ไม่ว่าทำแล้ว นี่โสภควาการวันโน การวันนะพุทธไปมัง อนุมานัมโตวิหารธรรมโน โตโตโนธรรมดานิการนังโรหะติ จะมีเปลี่ยนเพียงอรหันตมา ที่เรียกว่าของเก่า ขึ้นต้นเพียงโดว่า การวันนะพุทธไปมัง เรียกว่า ถ้าเรา ต่อไปเป็นกับผู้ชายที่ขององค์ดำที่ วิหาร ที่เป็นพุทธบาท ของเราหลังด้านใกล้ๆครับ ทางด้านบุคคลนะ เขาเรียกว่า ท่องตัวแรกไว้ ประโยคนึง นอกนั้นเป็นบทยาพระพุทธคุณธรรมดา ให้แสดงว่า นอกจากการทำบุญแล้วได้บุญแล้ว เรื่องการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สวดคาถา ที่เป็นพระเป็นมงคลแล้ว ก็มีส่วนช่วยเราคุ้มครองให้เรา มีการ หายโรคหายภัย หรือว่า ป้องกันอันตราย ได้ตามสมควร นอกนั้นเราก็ไม่เข้าไม่ประมาท รักษาตัวดีปัญหาก็น้อย เพราะเรื่องของ โรคระบาดตอนนี้ มันก็ขยายตัวไป มากมาย แต่ทางการไทยเราก็มีการควบคุม ไม่เข้าใกล้เกินไป ไม่มีการที่จะ ไปเปิดการค้าที่มัน ผู้คนไป มากมาย ที่ว่า อาจจะผ่อนผัน ให้ซื้อขายได้ตามสมควร แต่เมื่อเราลองตัวแล้ว มาไหว้พระบ้าง มาสวดมนต์บ้าง มา ไหว้ทาน แล้วก็แผ่กุศลบ้างแล้ว อย่างน้อยก็เรียกว่า นอกจากการป้องกันภายนอกแล้ว ก็ยังได้บุญกุศลของเรา ได้พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สถานศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอีกทีนึง นั่นเป็นที่โมทนา ที่คนจะพามาถวายสังฆทานในคดีถวายอาหารตอนเช้าก็ดี ก็อยู่ในเกณฑ์ว่า ได้ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ ผู้อยู่ในโลกวิญญาณ มีสัตว์ทั้งหลาย เทพเจ้าทั้งหลายญาติมิตรทั้งหลาย ก็ดีกว่าคนไม่สนใจ อายุนี้นั้น คนไม่สนใจละมนทาน ไม่เชื่อใจก่อนชนะแล้ว เมื่อไปเจอชนะจริงแล้ว เขาจะขาดกระเบียงบน ขาดทุนชีวิต ของเรานั้น จิตทานนี่พระเจ้าดำรงเดียวว่า ผู้รู้ทั้งหลายเขารู้ว่า ทุกคนนั้น ยังไม่กิเลสแล้ว ตายแล้วไปเกิดใหม่ ถ้ามีบุญก็ขึ้นสูงไป เป็นเทพเป็นเจ้าเป็นพรหมไปเป็นพระอรหันต์ไป นี่ก็กลายเป็นในฌานตนรก เป็น ร่างกายไปนั้น เมื่อเราทำบุญทุกทานเสมอเสมอแล้ว ไม่มีเครื่องป้องกัน และบุญส่วนนั้นส่งเสริมให้เรา พ้นจากทุกข์โรคภัย ที่ปัญหาได้ นั้นต่อไปนี้ตั้งใจแผ่กุศลกรวดน้ำโดยใช้ น้ำภายนอกขนาดน้ำใจก็ได้ แล้วเราพ้นละเพื่อความสุขอะไรต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสา